ครับผมสิพามาเบิ่งรถผสมอาหารเนาะครับให้งัวเนาะครับรถผสมอาหาร TMR เนาะครับอยู่เมืองนอกเนาะครับอยู่ประเทศฮังการีเนาะครับเนาะนี่ก็สิเป็นรถอ่าปั่นหัวอาหารนะครับก็เอิ้นก็สิมาปั่นเอาหญ้าหมักซะก่อนเนาะครับเนาะปั่นเอาหญ้าหมักอันนี้ก็สิให้เบิ่งอันการปั่นหญ้าหมักไปก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวมื้อหลังมีเวลาเดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งทุกขั้นตอนเนาะครับนี่ก็คือเป็นบ่อหญ้าหมักเนาะครับ เป็นหญ้าเป็นข้าวบาเล่ล่ะครับหมักนะครับ มันก็สิดูดขึ้นไปกลางเทิงพุ่นล่ะครับ เห็นบ่ครับพุ่นตวนตวนตวนอยู่พุ่น <laughs> มันก็สิดูดขึ้นไปรถก็ทำงานไปเนาะครับก็สิเอาไปเรื่อยๆแบบนี้ล่ะครับ เห็นบ่ครับนี่มันสิเป็นสายพานนะครับ เป็นสายพานแต่ว่าข้างหน้าข้างหน้ารถนี่สิเป็นนั่นแขวเนาะครับ เป็นแขวเป็นใบมีดเป็นหยังล่ะครับ มันสิหมุนลุนตุนลุนตุนดูดเอาขึ้นไปเนาะครับ นี่ถอยไปแล้วก็สิเอาสิไปดูดเอาข้างนั่นอีกเนาะครับ เพราะว่ามันมีสองข้างเนาะครับบ่อหนึ่งก็สิใส่ยาเวลาเนาะครับ การปั่นนี่ทั้งหมดก็สองเดือนนะครับสองเดือนนะครับหญ้าหมักบ่อนี่นะครับ เป็นบ่อใหญ่ครับ เป็นบ่อใหญ่บ่อใหญ่หลายความยาวประมาณห้าร้อยเมตรพุ่นล่ะครับ ความยาวของบ่อนี่แต่ว่ามันก็มีหลายบ่อครับ มีหลายบ่อนะครับ มีเป็นสิบเกือบยี่สิบบ่อพุ่นล่ะครับ เพราะว่าฟาร์มใหญ่งัวก็หลายเนาะครับ มีทั้งเบิดทุกรุ่นนะครับ ทั้งทั้งงัวแรกเกิดงัวสองเดือนสามเดือนนะครับงัวจนว่าจนว่าฮอดงัวสองปีนะครับงัวแม่สาวงัวออกลูกนะครับ แล้วก็สิเป็นงัวแม่พันธุ์เนาะครับ เป็นงัวแม่พันธุ์นะครับ มีเป็นรุ่นๆนะครับ สุดท้ายก็คือไปเป็นงัวแม่พันธุ์แล้วก็ออกลูกนะครับ ออกลูกแล้วก็ไปขึ้นประจำการเป็นงัวรีดนมเนาะครับ เพราะว่าเป็นฟาร์มงัวนมนะครับ เป็นงัวรีดนมก็สิหมุนเวียนเป็นจังซี่ล่ะครับนะครับก็สิออกลูก ออกลูกแล้วก็ไปรีดนมรีดนมแล้วก็ตั้งท้องนะครับช่วงระยะตั้งท้องนี่ก็คือก็รีดนมอยู่นั่นล่ะครับ จนว่าฮอดหกเดือนเนาะครับ หลังจากคลอดแล้วเด้ หลังจากคลอดแล้วก็สิเข้าไปประจำการรีดนม จนว่าฮอดหกเดือนถึงเจ็ดเดือน เพราะว่างัวนี่สิท้องเก้าเดือนเนาะครับแล้วก็มาพักเนาะครับ ปิดนมเขาเอิ้นปิดนม มาพักรอคลอดอีกเด้ มาพักรอคลอดจนว่าฮอดสาวครบเก้าเดือนพอคลอดแล้วปุ๊บเนาะครับคลอดแล้วตกลูกตกออกจากท้องมือแรกนี่ก็เข้าไปรีดนมเลยนะครับ เข้าเข้าไปรีดนมนะครับ ส่วนนมแรกที่รีดนั่นก็คือสิเอามาให้ลูกนะครับ เอาเก็บไว้ให้ลูกนะครับนมน้ำก็เอิ้นน้ำหนึ่งน้ำสองนะครับ ก็สิเอามาให้ลูกนะครับ เอามาให้ลูก จนว่าเอาจนว่าครบอาทิตย์ละครับบาดก็สิ กสิรีดลงถังใหญ่เนาะครับลงถังใหญ่เพื่อจำหน่ายเข้าโรงเข้าโรงงานเนาะครับเข้าโรงแปรรูปของนมต่างๆเนาะครับบ่ว่าสิเฮ็ดชีสบ่ว่าสิเฮ็ดเป็นนมพาสเจอไรส์เนาะครับบ่ว่าสิเฮ็ดเป็นแยมเป็นหยังของเขานั่นล่ะครับ ผมก็บ่ได้ไปศึกษาตรงนี้เนาะครับเพราะผมเป็นคนเลี้ยงงัวอย่างเดียวเนาะครับก็พอคร่าวๆเนาะครับเนาะก็สิเป็นแบบนี้เนาะครับก็มาเบิ่งตรงนี้เนาะครับ เป็นหญ้าหมักเนาะครับเนาะหญ้าหมักเห็นบ่ครับ ดูดเอาไปแล้วเด้นี่ ดูดเอาไปแล้วนี่พอแล้วนะครับรถกับผุนแล่นไปแล้วนะครับก็เป็นคนอินเดียนะครับ เป็นคนอินเดียเป็นคนนั่นขับรถปั่นหัวอาหารก็สิสบายแน่เนาะครับขับเบิดมือนะครับนี่ รถคันนี่คือมีสองคันนะครับ มีสองคันนะครับ มันสิมีคันหนึ่งขับให้งัวน้อยงัวใหญ่จังนะครับกลับมาเบิ่งหญ้าหมักเนาะครับ ตรงนี้เนาะครับก็สิเป็นหญ้าหมักนี่ล่ะครับ เป็นข้าวข้าวบาเล่หมักเนาะครับพวกผมเนาะครับก็สิมาแต่งข้างมันเนาะครับ เอาออกเนาะครับ ที่รถมันปั่นบ่ได้เนาะครับ เห็นบ่ครับ มันสิเป็นข้างๆมันนี่ก็คือสิมาเอาพั่วเนาะครับ เอาแขวเป็นพั่วแขวแล้วครับ เป็นเอามาซักซักออกนะครับ นี่ก็สิเป็นบ่อหมักแหละครับ ตั้งเป็นยาวๆพุ่นล่ะครับ มันนี่คือปั่นปั่นมาแล้วนะครับ แต่ละมื้อแต่ละมื้อแต่ละมื้อมันสิเบิดมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ